ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับสำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปนี้เราจะมารีวิวโคตรอภิมหาลูกรักประจำช่องของเรานะครับก็คือตัวของ Madara Uchiha นั่นเองครับ Re-kit Seven Star ชุดที่ สาม ของตัวละคร ถึงจะน่าเสียดายที่ตัวของมาดาระใน เจ็ด ดาว วี สาม ไม่ได้เป็นตัวของ Susanoo Perfect Form นะครับผมแต่อย่างน้อยได้ re-kit ลงตู้ก็ถือว่ายังดีกว่าไม่ได้มานะครับผมและอีกอย่างครับตัวของมาดาระนะครับผมมา re-kit ในวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ นะครับผมซึ่งก็ตรงกับวันเกิดของผมด้วยเช่นกันทำให้ผมเนี่ยยิ่งรักมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกครับผมคือแบบว่าโอ้ลูกรักมาในวันเกิดพ่อแล้วก็จะให้พ่อเสียตังค์ให้ลูกสินะโอเคได้เดี๋ยวเจอกันในตู้กาชานะลูกนะโอเคเพราะฉะนั้นครับผมตัวของมาดาระจับเจ็ดดาว วี สาม นะครับจะมีความสามารถอะไรและยังไงบ้างครับก็เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับเริ่มกันที่ ulti เจ็ดดาว วี สาม กันก่อนครับกับในส่วนตัวคุรมะสปินเนอร์ชื่อนี้ผมคิดเองนะเกมไม่ได้มีเขียนไว้ สามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้ครับเมื่อคุณใช้ ulti นี้ในการกันบ้าน ติดสถานะใบ้กับ slow เอฟเฟกระดับ large ครับติด overtime ระดับ medium ลด defense ตัวละครระดับ large และเพิ่ม buff เอ ที เค กับ defense ระดับ large เช่นกันครับได้รับ buff อมตะสร้างความเสียหายเป็นรัศมี damage area ทิ้งไว้บนพื้นหลังจากแอนิเมชัน ulti จบนะครับผม ulti นี้จะแรงขึ้นเป็น สอง เท่าเมื่อคุณมี buff Evasion Rate อยู่ขณะกดใช้งาน skill เพิ่มในส่วนตัว damage ธาตุสายพิเศษสายสีม่วงนะครับผมให้กับตัวของ ulti นี้ สิบ หน่วยครับต่อหนึ่งเลเวลสูงสุดที่ ulti ว่า สิบห้า คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยครับผมเมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวลแปดครับผลเอฟเฟกต์ large จะกลายเป็น huge medium จะกลายเป็น large ครับในส่วนตัว buff เอ ที เค และ buff defense ระดับ huge ครับที่เลเวลแปดนั้นจะไม่สามารถโดนลบล้างหรือว่าโดนตัดออกได้นั่นเองครับเพิ่มในส่วนตัว buff ลด cooldown skill ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และได้ buff ลบล้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ ulti เลเวลแปดนะครับผมเมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวลสิบห้าครับผลในส่วนตัวการลบล้าง damage จะเพิ่มระยะเวลามากยิ่งขึ้นครับในส่วนตัว อี เอ็กซ์ Effect ครับเมื่อคุณทำการเก็บเกจแดง ulti เต็มและทำการกดใช้งาน damage ulti จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับทำการลด cooldown ulti ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณมี ulti ที่เลเวลหนึ่งนะครับผม cooldown หกสิบหก วิลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือ สามสิบสาม วิตอนที่เกจแดงเต็มครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณกดครั้งถัดไปนะครับผมโดยที่เกจแดงไม่เต็ม cooldown ก็จะกลับมาตามปกตินั่นเองครับและได้รับในส่วนตัว buff ต้าน knockback หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่โดนกระเด็นนะครับผมกับดักบางประเภทไม่สามารถทำให้เรากระเด็นหรือว่าโดนชะงักได้นั่นเองครับแล้วก็ไม่โดนขัด skill หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันต่อมาเป็นในส่วนตัว skill Limit Break ครับกับในส่วนตัวมาดาระเบรเบดครับผมเพราะมันเบรเบดจริงๆ skill นี้ก็สามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้เช่นกันครับเมื่อคุณใช้ skill นี้ในการกันบ้านนะครับผมทำการติดสถานะใบ้ slow overtime เอฟเฟกระดับ medium ครับผมทำการลด defense เอฟเฟกระดับ medium ครับผมทำการตัด buff ตัวละครเพิ่ม buff เอ ที เค และ Evasion Rate เอฟเฟกระดับ large ครับได้รับ buff อมตะทำการ Recover เอช พี และได้รับ buff Defense ซี พี เอฟเฟกระดับ medium ทำการแสดงตำแหน่งกับดักรอบๆแอนิเมชัน skill ที่ตัวของ skill นี้พุ่งไปนะครับผม ทำการทวีคูณ damage ให้ skill นี้แรงเป็นสองเท่าเมื่อคุณมี buff Evasion Rate อยู่ขณะกดใช้งานครับ แล้วก็ทำการทวีคูณ damage กับตัวละครที่ติดสถานะ slow หรือว่าโดนลด defense อยู่ในขณะนั้น เมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟกต์ large จะกลายเป็น huge medium จะกลายเป็น large ครับทำการ recover เอช พี มากยิ่งขึ้น ได้รับ buff ความแม่นยำ เอฟเฟกต์ระดับ medium และลด damage ที่ตัวเองได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ในส่วนตัวผล Limit Break ครับ เมื่อคุณทำการ Limit Break บวกหนึ่ง cooldown จาก แปด จะเหลือ ห้า วินาที ลดอมตะ สาม วิ และสร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีแดงบวก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณทำการ Limit Break บวกสองทำการลดการสถานะลง สิบ วินาทีครับ และสร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีแดงจาก สิบเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และเมื่อคุณทำการ Limit Break บวกสามการลดอมตะจาก สาม วิจะกลายเป็น สี่ วิ ลดการสถานะจาก สิบ วิก็จะกลายเป็น ยี่สิบ วิครับ พร้อมกับในส่วนตัว buff Defense ซี พี จากระดับ large ที่เลเวลแปดจะกลายเป็นระดับ huge ที่ Limit Break บวกสามนั่นเองครับ skill สุดท้าย skill สี่ดาวครับ กับในส่วนตัว Flame Blade ก๊อปชิซุย ก็มันก๊อปชิซุยมาจริงๆอะ skill นี้สามารถลด ซี พี ตัวละครที่โดนได้ครับ เมื่อคุณใช้ในการกันบ้านนะครับผมทำการติดสถานะ slow เอฟเฟกต์ระดับ medium ครับทำการติด overtime ระดับ large ทำการลดต้านใบตัวละครที่โดนครับเอฟเฟกต์ระดับ medium ลดต้านท่าสายเล้งสีแดง release สีเขียว Annihilation สีม่วงเอฟเฟกต์ระดับ small ครับผมทำการลดอมตะตัวละครที่โดน สาม วินาทีครับ เพิ่มในส่วนตัว buff critical ระดับ medium ได้รับ buff อมตะกันสถานะทำการ Recover ซี พี คืนจาก damage ที่ตัวของมาดาระสร้างได้จาก skill นี้ทั้งหมดครับผมทำการแสดงตำแหน่งกับดักรอบๆรัศมี damage ของตัว Animation Skill พร้อมกับทวีคูณ damage ให้ skill แรงเป็น สอง เท่าเมื่อคุณมี buff Evasion Rate อยู่ขณะกดใช้งานนะครับผม และทำการทำ damage แรงขึ้นกับตัวละครที่ติดสถานะ slow หรือว่าลด defense อยู่ในขณะนั้น เมื่อคุณอัพ skill เป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟกต์ medium จะกลายเป็น large ครับ และ small จะกลายเป็น medium เพิ่มในส่วนของระยะเวลา buff กันสถานะ แล้วก็ทำการเพิ่ม buff Movement Speed เอฟเฟกต์ระดับ small นั่นเองครับ ก็จบกันมาแล้วสำหรับการรีวิวในส่วนของตัว Madara Uchiha นะครับ Re-kit Seven Star ชุดที่ สาม ของตัวละคร หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมวันนี้พี่มาแปลกๆ เหมือนดีดๆนะครับผมเล่นเอามุกเอาฮาเยอะเลย ก็วันนี้เป็นวันดีครับ เราต้องอารมณ์ดีไว้ก่อนที่เราจะน้ำตาร่วงครับผม เพราะเราไม่รู้ว่าตอนสุ่มกาชาจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าเห็นมีหลายคนบอกว่า พี่ครับมันได้แค่สี่ดาว เพราะงั้นก็นะครับผม โอเค สรุปกันก่อนนะครับหนึ่งครับตัวของมาดาระครับมีอมตะให้ ห้า วิครับเป็นตัว save เล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนตัวของ buff ใหญ่ครับคือในส่วนการลบล้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมก็แอบคิดเล่นๆไว้ครับตอนก่อนที่ตัวของตัวละครมันจะมาว่า เอ๊ ถ้ามาดาระ ulti เจ็ดดาว วี สาม มาเนี่ยมันลบล้าง damage ได้ปะวะอยากได้อยากให้ลูกรักมันมีเพราะว่าลบล้าง damage คือที่สุดของปัจจุบันครับ buff ตายเกิดก็เทียบไม่ได้ครับ buff อมตะก็เทียบไม่ได้ครับเพราะมันลบล้าง damage ทุกอย่างครับแล้วอีกอย่างคือการเก็บเกรดแดงเต็มครับมีในส่วนของการต้าน knockback ด้วยก็คือมาดาระจะไม่โดนขัด skill สามารถลำวน skill ได้เรื่อยๆไม่จำกัดเลยครับผมแต่ว่ามันมาติดตรงนี้นะครับผมคือ skill ครับผมแน่นอนว่าการเล่นเราก็ต้องเน้นที่ skill ยุคใหม่ใช่ไหมครับแต่ skill ยุคใหม่ของมาดาระครับมันไม่มีในส่วนของการปลดกับดักเลยสักอย่างครับผมแบบว่ามีแต่การแสดงกับดักนะครับผมแล้วก็หลักๆคือนะตัวของมาดาระครับผมมันเหมือนกับว่าทำมาเพื่อไม่ได้เน้นในส่วนของตัวการใช้ตัวของ skill Limit Break อันใหม่เท่าไหร่นะครับผมคือหลักๆครับผม keyword ของการเล่นมาดาระครับคุณต้องมีในส่วนของ skill เก่านะครับผมที่ใช้ในการเพิ่ม buff Evasion Rate ระดับ Heal Plus ที่ Limit Break บวกสามหรือง่ายๆครับคือคุณจะมีหลบเทพที่กัน damage skill ได้ทุกอย่างในเกมครับผมยกเว้น ulti นะก็คือเวลาคุณบุกบ้านแบบปกติครับเจอ skill ใครใส่เข้ามาคุณก็ไม่โดน damage อยู่แล้วครับผมสิ่งที่คุณต้องการมาเสริมคือในเรื่องของตัว skill effect แบบใหม่หรือว่า Awake Skill ที่มาช่วยเสริมนู่นนี่นั่นนะครับผมและแน่นอนครับตัวของ skill สี่ดาวที่อัพเข้ามาครับมีการลดต้านใบครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นครับ skill สี่ดาวขาดไม่ได้ครับในสองตัวอันใหม่แถมอีกอย่างครับ skill ยุคนี้ครับผมมันโดนลด ซี พี กันยับเยินมากๆครับผม skill ใหม่ของมาดาระครับก็มาเป็นเทพ meta เหมือนกับอิทาจิยุคก่อนๆเลยก็คือสามารถรี ซี พี คืนให้ได้ครับจากการทำ damage จาก skill หรือก็คือแบบว่า ถ้าเป็นตีเป็นเหมือนว่าอ่า ulti ที่เราเจอกันหลายๆตัวในยุคปัจจุบันนะครับผมเมื่อกดใช้งานเนี่ยมันจะเด้ง ซี พี คืนให้ครับเช่นตัวของมินาโตะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นตัวของตัวละครตัวหลายๆตัวครับอ่าอย่างเช่นคาวากิก็ได้ครับผมกด ulti แล้วจะเด้ง ซี พี คืนให้อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับผมบางทีเราก็ได้ใช้ครับบางทีก็ไม่ได้ใช้ครับมันก็แล้วแต่ช่วงโอกาสเนาะกับตัวละครสาย Reanimation บางตัวที่ skill สี่ดาวครับมันจะไม่มี ซี พี ครับผมก็คือสามารถกดได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ ซี พี และจะเด้ง ซี พี คืนให้ด้วยตัวของมาดาระตัวเนี้ยครับก็จะเหมือนกับตัวของมาดาระร่าง Reanimation ที่มาตอนต้นปีที่ตัวของ skill Limit Break ครับมันมีการเด้ง ซี พี คืนให้จาก damage ที่ทำได้ซึ่งเกรียนมากก็คือถ้าเกิดเราอยู่บ้านในครับโดนคุกวงในสี่ตัวลุมยำเราตัวเดียวเนี่ยแล้วเรากด skill Limit Break ได้อะมันจะเด้ง ซี พี คืนให้ทีเดียวเต็มหลอดเลยครับผมซึ่ง skill สี่ดาวของอันนี้ก็มาในระดับเดียวกันครับก็คือถ้าเกิดว่าเราโดนบ้านในล้อมใช่ไหมครับเราอาจจะวาง skill ซูซาโนโอในการขวางศัตรูนะครับเพื่อแยกนะแล้วก็ขัดจังหวะหลังจากนั้นเราก็จะมีช่วงจังหวะเวลาในการที่จะซอย skill สี่ดาวครับผมคือการซอยหนึ่งชุดเนี่ยครับ ซี พี เด้งคืนให้หลายพันอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งก็เทียบเท่าเกือบจะเกือบเท่ากันกับตัวของการเด้ง ซี พี จาก ulti เลยนะครับผมเพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณกด skill สี่ดาวได้สักสองครั้งครับ ซี พี คุณก็เกือบจะเต็มหลอดด้วยซ้ำครับผมซึ่งนั่น skill สี่ดาวจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคนี้นะครับผมกับตัวของมาดาระนะ เพราะงั้นครับผมมันก็จะค่อนข้างจำกัดนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราเล่นตัวของหลบเทพนะครับผม ulti ลบล้าง damage ใช่ไหมเอ่ยแล้วเราเอา Follo-Up Skill นะครับเป็นในส่วนตัวอ่ะนารูโตะยี่สิบ ปี ในการลด Evasion Rate เพราะว่าถ้าเกิดเราจะลด อี วี เอ ครับความจริงแล้วมันก็เล่น ulti เก่าได้ครับแต่แน่นอนว่า ulti ใหม่มันมีทั้งตัวของลบล้าง damage และอมตะเสริมให้นิดหน่อยครับผมเพราะงั้นครับยังไงมันก็ย่อมดีกว่าเนาะเพราะว่าลบล้าง damage ก็ดีกว่าตัวของ buff ตายเกิดนะครับผมแล้วก็เล่นในส่วนของตัว ulti ใหม่ Limit Break อันเก่านะครับบวกสามนะครับผม skill ชุดใหม่ครับผมบอกตามตรงนะครับว่าในกรณีของผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเริ่มต้น ไอ ดี ครับแตะไม่ได้เลยครับผมเพราะว่ามาดาระเก่งที่ชุดเก่าหมดเลยทั้งหมดนะครับผมทั้งหลบเทพก็อยู่อันเก่าปลดกับดักก็อยู่อันเก่าหมดเลยครับผมเพราะงั้นครับตัวของมาดาระนี่แบบว่าน่าปวดหัวมากกับเซตใหม่ที่ถ้าเกิดใครต้องการจะสุ่มนะคือสุ่มแค่หา ulti อย่างเดียวด้วยซ้ำครับกับ skill สี่ดาว Limit Break นี่ใช้งานยากครับผมถ้าเกิดว่าจะเอามาคู่กับเซตนะคือถ้าเกิดว่ามาดาระมันจะจัดเซตนะครับผมมันมีการได้การเสียที่ต่างกัน ถ้าเกิดว่าคุณเล่น skill Limit Break อันใหม่นะครับผมคุณจะใช้สี่ดาวไม่ได้ครับผมถ้าเกิดว่าคุณใช้ skill สี่ดาวคุณจะใช้ Limit Break อันใหม่ไม่ได้ครับมันมีการแลกเปลี่ยนกันที่ค่อนข้างขาดเกินนะในบางส่วนเพราะงั้นก็คือ ก็อยู่ที่ว่าตัวคุณจะเล่นในส่วนของตัวรูปแบบไหน แต่ถ้าถามว่าเราใช้ Limit Break อันใหม่ เอา skill สี่ดาวอันใหม่ครับ แล้วเราก็เอา skill ปลดกับดักมาสักอันหนึ่ง เช่น อาจจะเป็นทอร์นาโดไฟ skill ไฟอันเก่า หรือว่า skill ซูซานโนโอสักอันหนึ่งอย่างนี้ได้ไหม มันก็พอได้ครับผม แต่ผมรู้สึกว่าหลบเทพยังไงก็ยังมีประโยชน์กว่า เพราะว่าถึงคุณจะมีการลบล้าง damage ครับ มีการต้าน knockback ที่ skill ไม่สามารถโดนขัดได้กดได้เรื่อยๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติคุณสามารถจัดการตก final ได้ เจอตัวบ้านนอกที่มันไม่ใช่ตก final เกต final นะครับผม การมีหลบเทพในการ save ชีวิตจาก skill ทุกอย่างครับผม มันย่อมมีประสิทธิภาพดีกว่าที่สุดนะครับผม เพราะงั้น buff หลบเทพจึงเป็นสิ่งที่ใครหลายคนก็โหยหากันในการกันบ้านหรือบุกบ้านครับผม เพราะงั้นครับยังไงก็ตามผมคิดว่าสิ่งที่ควร fix ไว้ก็คือ Limit Break บวกสามอันเก่านะ ส่วนถ้าเกิดว่าเออเราจะตัดตัวของหลบเทพออกแล้วไปเล่นสายอื่นแทนอย่างนี้ได้ไหมไปเล่นสายเซตใหม่เลย อันนี้ก็ต้องดูกันเป็นอีกเรื่องอีกเคสหนึ่งไปนะครับเพราะว่าหลบเทพยังไงมันก็มีประสิทธิภาพหรือว่าราคาสูงกว่าตัวของการไม่มีนะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่การแนะนำครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือมาดาระเซตใหม่นะครับผมข้อดีที่สุดคือ ulti เพราะว่าลบล้าง damage ข้อที่ สอง คือ skill สี่ดาวครับ ก็คือ รี ซี พี ขึ้นจาก damage ที่เราทำได้ทั้งหมดนะครับผม ซึ่ง สอง skill นี้คือ skill ที่เราต้องการหลักๆจากเซตใหม่นะครับผม ส่วน skill Limit Break เนี่ยครับผมก็ผมให้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างกลางๆแล้วกันนะ มันอาจจะใช้เล่นได้ดีครับ combo ได้ดีครับ แต่การที่เราหยิบตัวของ skill Limit Break อันเก่ามาไออันใหม่มานะครับผมทำให้ตัวของ skill เก่าของเราครับผมจะโดนลดออกไปหนึ่งอย่าง เราจะโดนลดปลดกับดักออกไป หรือว่าจะโดนลดในส่วนของตัว skill การหลบเทพออกไปครับผมเราคือเราเลือกอันใดอันนึงมาครับแล้วก็จะเสียอย่างหนึ่งไปครับนี่คือข้อเสียของตัวละครที่ buff มันอยู่แยกครับผมนะก็ประมาณนั้นคือมันมันมันน่าปวดหัวตั้งแต่ตอนที่มาดาระมันไม่มีปลดกับดักแล้วครับมันมันเป็นแสดงตำแหน่งกับดักทั้งสองอันนะครับมันเลยทำให้มาดาระจัด skill เล่นลำบากครับผมถ้ามาดาระ skill สี่ดาวหรือว่า skill limit break มันมีปลดกับดักสักอันหนึ่งครับมันก็จะดีควรทางที่ดีครับสี่ดาวควรปลดกับดักครับผมมันก็จะจบปัญหาทุกอย่างเลยแต่นี่สี่ดาวมันไม่ปลดกับดักครับผมเราก็เลยต้องมาพึ่ง skill เก่าครับผมแล้วก็เลยทำให้เกิดการแย่ง skill ตำแหน่งการวางก็ลำบากครับผมเพราะงั้นโดยรวมนะครับมาดาระในกรณีของการเป็นตัวบุกบ้านมันเก่งที่ ulti ครับผมส่วน skill นี่ครับอยู่ที่ skill play ของผู้เล่นโดยล้วนๆเลยนะครับว่าจะเล่นออกมาได้ดีแค่ไหนเนาะส่วนตัวเก่งครับผมแต่ว่าคุณต้องมี skill limit break อันเก่าบวกสามแล้วก็ skill เนี่ยคุณก็ต้องตามหา skill เก่าปลดกับดักด้วยเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นทอร์นาโดไฟก็ได้ครับ skill ไฟพ่นไฟธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นซูซาโนโอปลดกับดักก็ได้ครับผมมันก็แล้วแต่ท่านจะเลือกนะนี่ก็เป็นเพียงแค่การแนะนำนะครับผมโดยรวมก็คือมาดาระตัวนี้ครับได้อยู่ที่เจ็ดเต็มสิบนะซึ่งค่อนข้างอ่อนกว่าโอบิโตะจริงๆนะครับโอบิโตะเก่งกว่ามาก ถ้าเกิดนับโดยภาพรวมแล้วนะครับทั้งการเล่นด้วย skill และ ulti นะครับโอบิโตะเก่งกว่ามาดาระที่มาในเซตนี้ก็คือค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็ทำให้ผมค่อนข้างเสียใจนะในฐานะคนที่อวยมาดาระมากๆนะครับผมก็เอาลองไปพิจารณานะครับนี่เป็นในส่วนของตัวเพียงแค่เนื้อข้อมูลประกอบการตัดสินใจครับผมรีวิวตามความจริงนะครับผมถึงจะเป็นลูกรักนะครับผมแต่ว่าความสามารถของมันจริงๆแล้วโดยรวมครับยังค่อนข้างอ่อนกว่าตัวของโอบิโตะที่เป็นตัว Round Up นะครับที่มาในเดือนเดียวกัน ประมาณนี้ โอเคนะครับผมก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกผู้ชมไม่มากก็น้อย ซีโร่ไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย